เรียกยู่อี่หน่อย ยู่อี่ ยู่อี่
อ๋อ
ป๊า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 มาประตูนี่ลงป๊ามา
ว้าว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 
ป๊าป๊านี่นะ
โหให้เพื่อนๆดูซิต้นไม้สวยไหม
ต้นไม้สวยไหม
ที่บ้านยู่อี่มีไหมแบบนี้
ไม่มี
สวัสดีครับ เอ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันเอ่ย
ไปไหนคะ
ไปร้านสิ
<laughs> วันนี้เราไปบ้านกงตีนะไปเที่ยวแกลงไปดูสวนกล้วยไม้กันนี่ย่ามาด้วย เดี๋ยวนี้เราพายู่อี่ ไปแวะซื้อของกินก่อนนะครับนี่เราอยู่ที่อเมซอนนะนี่นกตัวเบ้อเร่อเลย
หน้าบ้านเราเอง
โอเค เดี๋ยวไปเจอข้างในเลยครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบรรยากาศข้างบนกันนะในร้าน ใส่แมสก่อน โอเค ไป นี่หมามีซื้อกาแฟอยู่ ไปเลย ขึ้นข้างบนไหมนี่มีข้างบนด้วยนะ ไปป้าป้าพาขึ้นไปดูข้างบนเดี๋ยวให้เขาขึ้นก่อนให้เขาขึ้นก่อน ไปเราเดินตามขึ้นไป ค่อยๆค่อยๆเดี๋ยวตกบันได ให้พี่เขาขึ้นไปก่อน นี่ <laughs> ว้าว นี่บรรยากาศข้างบน มีดอกไม้ด้วยนะเห็นไหม ไปนั่งฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นไม่ได้ไม่ได้เขานั่งอยู่ นี่อันนี้มองเห็นข้างหน้านะทุกคน
มีไม่ลงเดี๋ยวตกบันไดลูก
นี่มานั่งรอนี้แล้ว แม่สั่งกาแฟอยู่ ด้านหลังก็จะเป็นห้องน้ำนะ อันนี้ร้านอเมซอนจะอยู่ตรงข้ามกับไทยวัสดุระยองนะทุกคนเส้น36นะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาทางนี้ก็มาแวะได้นะ
นี่อะ
เอ้ยที่นี่เขาเลี้ยงนกด้วยนะ
นกคุยด้วย
อายุอีคุยกับนกดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลูกร้อง
เล่นเบา
เล่นไม่ได้
นก
เฮ้ย ยู่อี่ เรียกยู่อี่หน่อย ยู่อี่ ยู่อี่
ถามนกนี่ชื่ออะไร นกชื่ออะไรถามนี้
นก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 ที่อะไร
อ๋อนกหรือแมวร้องแมวแมว
นกชื่ออะไร
แมว
เฮ้ยนกพูดตามด้วยนะ
อันเนี้ยถามสิ
แม่
น่ะ
แม่
ทำเล่นเบาๆเล่นเบา
นี่บรรยากาศโดยรอบนะทุกคน มีที่ถ่ายมีซุ้มให้ถ่ายรูปด้วยโหมีน้ำตกด้วยยู่อี ไปกันเลย ให้ย่าพาไปดูนี่มีปลาหรือเปล่า ระวังตกนะ มีปลาไหม ไม่มีปลาเลย นี่บรรยากาศโดยรอบนะนี่เขาเพิ่งทำใหม่อยู่หลังบ้านยู่อี่นี่เองใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค โอ้ดูน้ำตกดิ
ว่ามีน้ำตกด้วยเห็นไหมอยู่เห็นน้ำตกไหมคะ นู่นนั้นใหญ่นู่นน่ะเห็นไหม
โอ้มีน้ำตกด้วย
เราไปทำที่บ้านเราไหม
โอ้ยู่อี่ดูดิน้ำเขาสีเขียวเลยอะ โอ้ไม่เอา
อย่าไปบีบลูก
นี่ดูดิน้ำสีเขียวเลยเห็นไหม
จะมีน้ำ
โอ้นั้นน้ำแฉะเล่นไม่ได้นะ เขาน่าจะใส่น้ำยาทำให้น้ำใส สวยไหมครับสวยไหมครับ สวยไหมครับ
ต้นไม้
อ๋อมีต้นไม้ด้วยอ๋อ โอเค นี่เราได้กาแฟมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินทางต่อไปบ้านกงตี
เด็กกิน เด็กกินไม่ได้เด็กเล็กต้องกินน้ำเปล่า
โอเค เดี๋ยวไปเจอกันต่อครับ
ยังขายร้าน
โอเค ตอนนี้เราถึงบ้านกงตีนะครับ เดี๋ยวให้กงพาดูต้นไม้นะ เดินสวน เดี๋ยวป๊าป๊าถ่ายให้ไง ให้กงพาดูดูที่มีต้นอะไรบ้าง
ต้นอะไรมั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดสีนะครับ
นี่สับปะรดสีนะน้องๆ เห็นไหมยู่อี่ไหมยู่อี่เห็นสับปะรดสีไหมครับ
สับปะรด สับปะรดสีกับทีรันเซีย
อ๋อปลูกยากไหมครับ
ข้างบนนี้เห็น
ปลูกยากไหมครับ
บนนี้ทีรันเซียไม่ยากครับเป็นไม้อากาศ
เป็นไม้อากาศ
อันนี้ก็ปลูกใส่มะพร้าวสับ
สวยไหมสวยไหม ชอบไหมคะ โอเค ต้นยาวๆนี่อะไรครับเนี่ย
เขาฤาษีครับเขาฤาษี
เอาฤาษี
เป็นทีรันเซียชนิดหนึ่ง
ยู่อี่ชอบต้นอะไรชี้ให้กล่องดูดิ เดี๋ยวให้กล่องแนะนำให้เร็ว
นี่ก็สับปะรดสี ชอบต้นไหน
ชอบต้นไหนคะ
หาปลา <laughs> นี่หาปลา ตรงนี้ก็จะเป็น พวกเฟิร์นสบายนาง
เฟิร์นสบายนาง
ชายผ้าสีดา
ชายผ้านะ กำลังโต อีกนานไหมครับเนี่ยกว่าจะโต
ประมาณปีหนึ่ง
ปีหนึ่งก็จะเป็นต้นใหญ่ๆแบบนี้นะ
ใช้เวลาครับ
โอ้ ลมลื่นลมลื่น นี่ต้นอะไรครับมีดอกด้วย
ที่นี่มันเอื้องอะไรนะจำไม่ได้ละ
เรื่องอะไรสักอย่าง
เอื้องไหมนาหรืออะไร
<laughs>
จำไม่ได้
พวกนี้ก็เป็นตระกูลเฟิร์น
ใช่ ชายผ้าสีดา
ชายผ้า
อันนี้เขาเรียกว่าสายม่าน
สายม่าน
อ้าว ทำไรเนี่ย
เอ๋
<laughs>
ทำไรคะเอ๋ระวังยุงเกาะเนอะ
ดูไปยูก็
ยุงตัวเล็กๆนะ เกาะไม่รู้ตัวนะ
ยาโอยาโอ
พวกนี้ก็จะเป็นเฟิร์นเหมือนกันครับเป็นไม้สาย
เรียกว่าเฟิร์นอะไรครับอันนี้
ช้องนางที่สร้อยนางกองกับช้องนางที่มีสองอย่าง
ช้อง ให้กงพาเที่ยวสวน
อันนี้ก็จะเป็นช้องบู
ช้องบู
นี่ไงนี่ก็สับปะรดสีอีก
โอ้สับปะรดสีเยอะมากเลยสวนนี้
นิดหน่อยนิดหน่อย จะแยกกันระหว่างเฟิร์นกับสับปะรดสี
นี่
เพราะสับปะรดสีไม่ค่อยชอบน้ำ
ชอบแรงๆนะ
ชอบแห้งๆแต่เฟิร์นชอบชื้นๆ รองเท้ายัง นี่ก็จะเป็น สับปะรดสีอีกแปลงหนึ่ง
โอ้โหสับปะรดสีมีหลายแปลงนะครับน้องๆ บ้านใครปลูกต้นไม้มาคอมเมนต์กันบ้างนะ
ก่อน
นี่อุ้ยดอกไม้อะไรดอกไม้อะไร โอ
ดูไม้พี่โง่
้ สวยไหมอย่าเด็ดนะ
อย่าเด็ดนะคะจับได้อย่าเด็ดนะคะโอเค
เต็มเลย
นี่ค่ะ
โอ
องเปอร์เซี้ยเนี่ย
มาดูนี่แล้วอ่ะป๊า
โอเค
นี่พี่อีพาป้ามาดู กุหลาบหินก่อนเนี่ย
โอ
ดูตัว้หลักขึ้นไปแล้ว
ว้ายโอเค
อะไรคะ
กบไปไหนเนี่ย
จับกบนิดหน่อย
กบนิดหน่อย
โอ้นี่มาดูต้นกุหลาบหินกันเร็ว
ไปเข้าไปชม
ไม่ต้องวิ่ง
ไหน
สิ
เดินเดินมาสวนมาสวนวิ่งไม่ได้
มาแล้วป๊าป๊ามาดู
อันนี้ต้นอะไรคะ
ป๊าป๊ามาดูแล้วข้างบน
นี่ครับนี่ครับนี่ไงถ่ายป๊าป๊าถ่ายอยู่ข้างล่างนี่ไง
มานี่ข้างบนนี่นะ
ขายไหมคะ ขายไหมคะ
เอาคน
อ้าวต้นอะไรบ้างคะเอาติ๊กเกอร์เก็บไว้ก่อนไหมมาติ๊กเกอร์ย่าไปเก็บให้ก่อนไหม
ขายไหมคะลูก
โอ
ป๊าป๊านี่ค่ะ
้
นี่เลย
สวยไหมคะสวยไหมคะ
นี่ป๊าป๊าดูส
ต้นไม้
ิ
อะไรเกาะแก้มอะไรเกาะแก้มลูก
กงสวยไหม
ตัวแมลงแมลง
อ่ะ ป๊าไปแล้ว
หายไปแล้วอ๋อ
ป๊าป๊ามาดูนี่ลูกป๊าป๊ามา
ว้าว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 
ป๊าป๊านี่นะ
จับนะคะ
โอ้ให้เพื่อนๆดูซิต้นไม้สวยไหม
ต้นไม้สวยไหม
ที่บ้านยู่อี่มีไหมแบบนี้
ไม่มี
อ๋อไม่มีเดี๋ยวไว้ให้หมามีซื้อไปเลี้ยงมั่งนะ
โอเค
โอเค
ยกไปเลยนะ
ยกไปเลยเหรอไม่ได้ของกงต้องขอกงก่อน
เหมาผมไปเลยนะ
ไปเร็วไปเดียวไปดูเดินสวนเฟิร์นฝั่งนู้นกันต่อดีกว่า
ไปกัน
ไปพาป๊าป๊าไปสิ
ยูทูบเบอร์พาชมหน่อยค่ะ
ป๊าป๊ามาแล้ว
ไม่ต้องวิ่งค่ะไม่ต้องวิ่ง
ตาม ยุอีมาค่ะ
ไม่ต้องวิ่งนะคะค่อยๆเดินลูก
ไม่ต้องวิ่งค่ะค่อยๆเดินตามยู่อี่ไปค่ะ
โอเคโอเค ช้าๆหน่อย ไปไหนเนี่ยพาป๊าไปไหนเนี่ย
นี่ไง
โอ้ต้นอะไรคะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ยาวแบบนี้นะ
โหยดูน้องต้นอะไรเนี่ยเหมือนตัวหนอนเลยอ่ะดูสิ โอ้แปลกมากเลยไม่รดน้ำเดี๋ยวกงรดเองเดี๋ยวต้นไม้กงตาย นี่เฟิร์นเต็มเลยดูสิ
จะแปะสีได้ดูไม้นะ
ไม่ได้นะคะแปะไม่ได้ ไปเราไปเดินฝั่งนู้นกันต่อเฮ้ยเหมือนตัวหนอนไหมเหมือนตัวหนอนไหมต้นเนี้ยต้นนี้เหมือนตัวหนอนเปล่า
เหนียเลย
โอ้
มันมาตัวแล้วอ่ะป๊า
โอเคโอเค
นี่ไง
เดี๋ยวยู่อี่พาทัวร์สวนกงนะ
นี่ไง
วันนี้เรามาสายธรรมชาตินะครับผม
นี่ไงอ่ะป๊านี่ ป๊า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 เอาแม่หายมาแล้ว แม่อยู่นี่ นู่นแม่นู่นเดี๋ยว
ค่อยๆลูกไม่ต้องวิ่งค่ะ หางกระรอกเอ้ยหางสิง
โอ้หางสิงไหนดูซิหางสิงเหมือนหางสิงโตไหม โอ้
เอ้าหมามา เฮ้ยหมา
ไปแล้วค่ะ
มา
ว้าว ดูสิคะ
ป๊าป๊ามาดูแล้ว
โอ
สวยมากๆเลย
้ เฟิร์นเต็มเลย
ดูสิคะมอสขึ้นเต็มเลยเห็นไหม
นี่น้องๆรู้จักมอสไหม นี่น้ำนี่ขึ้นตาม ที่อากาศชื้นๆนะ
หนูยู่อี่รู้จักไหมคะมอส
อ๋อ
เนี่ย จับได้นะ
มอส
มา
ไม่ใช่มอสปฏิภาณนะลูก
เอา
นี่ฝั่งนี้ก็มีเห็นไหมเต็มเลย
เต็มเลยค่ะมอสขึ้นเต็มเลย
โอ้โหจับทุกอันเลยอ่ะ
ว้าวอะไรเนี่ยไม้หรือเปล่าเนี่ย
The dog the dog the dog the dog มา
ไปลูกไปทางนี้ค่ะเราไปดูทางนี้กันนะคะ
หมาชื่อสวยเนี่ยดูเห็นไหมรู้จักไหมสวย
ชอบคนที่สวยชอบ
เอาพาทัวร์พาทัวร์ต่อเร็วเร็วเร็วเพื่อนเพื่อนรอดูอยู่แล้ว
มันไปไม่ได้แล้วอะค่ะ
เดินลุยไปเลย
โอ้ดูดิอันนี้เราเหยียบไม่ได้หรอกตัวแล้วเดี๋ยวมันจะเสีย
โอ้ต้นอะไรวะป๊าป๊าก็ไม่รู้จัก
สวย
ฮึส
สวยค่ะอ๋อนี่ไงคะมันต้องเดินไปทางนี้
นี่สับปะรดสีน้องๆสับปะรดสีเนี่ย
นะคะไปมาแม่อุ้มไปทางนี้ค่ะ ตามมาค่ะ
โอเค ไปค่ะตามไปต่อกันเลย
ว้าว
หลับตั้งอ่ะ
เดี๋ยวค่ะลูกแป๊บนึงค่ะ
นี่ต้นอะไรครับเนี่ย
เดินที่โล่งๆ
ใครรู้เม้นมาทีนะป๊าป๊าก็ไม่รู้เหมือนกันต้นอะไรต้นไม้เยอะมากเลย
นี่ค่ะ โอ้ออกดอกด้วยค่ะลูก นี่มีดอกไม้ค่ะดอกไม้ ดูสิเนี่ยเห็นไหม ไปค่ะยูทูบเบอร์พาไปค่ะยู่อี่พาหม่ามีไปค่ะ โอเคค่ะหม่ามีเดินตามนะ โอ้สวยมากเลยอ่ะอันนี้ขึ้นเลย
นู่นไงบ้านจมนู่น
อ๋อเหรอ เย็นไหมบ้านกงสวนกงเย็นไหม
เย็น
ชอบไหมยู่อี่ชอบไหม
ชอบ
อากาศบริสุทธิ์นะ
ยาล่ะ
เดี๋ยวย่าตามมาค่ะย่าดูต้นไม้อยู่
นี่ไงมีมดมาซื้อ นี่ไงมีต้นไม้เยอะมาก
อ๋อเหรอ
นู่นไง แม่ไปดูนู่น
มีความชื้นมอสขึ้นกันเลย
อืมหมอเต็มเลย
เดินดีๆลูก ยี่เดิน
พี่ออมกินโชว์หน่อยเร็ว เร็วเร็วเร็วอ๋อ อร่อยไหมครับ
เขาไปทำงานอยู่ทางไอ้นี่แล้วนะ
เด็กหมดสภาพครับทุกคน
หอประวัติศาสตร์
เที่ยวสวนเหนื่อย
ไม่ได้อยู่มหาลัย ก็บางทีเจอกันก็พี่เอเป็นไง
ครับตอนนี้เราก็เดินทางกลับกันแล้วนะ เที่ยวกลับบ้านกงตีมาดูเฟิร์นเย็นเลย ยังไงฝาก
ของตีให้ต้นไม้มาหนึ่งต้นด้วยนะตัว
เพื่อนๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องยู่อี่ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะคะ
โอเค บ๊ายบายค่ะเอาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
สวัสดีค่ะ